ช่วงของการปฏิบัติภารกิจ ในช่วงของการแสดง
ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง
แล้วก็พอมากลางตุลาเนี่ยเราโดนผมประสุสองลูกที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมนายนิวัฒน์ รุ่งสาครผู้ว่า80กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างปี65เนี่ย 89% ให้ท่านดูตอนนี้เขาพยายามจะบอกว่า ในลพบุรีเราเป็นจุดที่เราเรียกว่าฝั่งซ้ายของ
หัวหน้าส่วนการศึกษาของสถาบันจากรวมทั้งสถาบันอื่นด้วยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมองหน่วยรบพิเศษในแง่ของการปฏิบัติการ หลายๆรุ่นหลายๆครั้งที่ผ่านมา
เข้าใจเพราะว่ามันมีน้ำป่าไหลหลากเข้ามาโดยกระทันหันทำให้มี
ได้แทรกซึมเขาเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการมาก่อนหน้านี้
เอา เสียสละ
ครับเพื่อมาพบทุกท่านนะครับ นี่คือความมั่นใจครับของนักกีฬาโดดร่มประเภทแม่นยำนะครับลงสู่สนามเรียบร้อยครับ จากการพิเศษครับ ท้องฟ้าเป็นหมื่นฟิตครับ ลงมาที่เราตั้งใจต้อนรับทุกท่านนะครับโดยการนำช่อดอกไม้ลงมาจากฟ้าให้กับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กีฬานักรบพิเศษครับจากใจพวกเรานักรบพิเศษครับ
ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงท่าที
ประกอบรีวิวปรับการโฆษณาเป็นสื่อหลัก
สยามสมเด็จรักปรเม พระรามาธิบดีบูชาพระมิ่งอมร
เมื่อยึดโจมตีเข้าสู่อาคารที่กองโจมตีเชือกเร่งด่วน และอีกส่วนเข้าสู่ที่หมายด้วยรถปฏิบัติการ2คันกับชุดทหารของกองทหารกองที่3รักษาพระองค์ซึ่งชุดทหารที่ปฏิบัติในครั้งนี้คือชุดทหารทีโอดอ ออกแบบมาเพื่อใช้งานกับเฮลิคอปเตอร์ที่ไม่สามารถลงจอดในพื้นที่ได้ อยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 60 น็อต
ในพื้นที่ริมฝั่ง พื้นที่ห่างไกลยากต่อการเข้าถึง ไม่เกิน10 น็อต เพื่อ การของ ทั้งสองทีมจะเข้าไปเพื่อช่วยเหลือตัวประกันที่อยู่ภายในอาคาร
ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 5 กิโลเมตร ต่อไป
เป็นรถฐานยิงที่ใช้ทดสอบจรวดหลายลำกล้อง DTI แล่นของจรวดประมาณ 12 วินาที
นะครับอัตรายิง
ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ชุดท่อยิงจรวดขนาด
4,000 ลิตรนะครับใช้ในการบรรเทาสาธารณภัยในการดับไฟป่า ไม่ว่าจะเป็นภารกิจใด